คำสอนคุณครูไม่ใหญ่ เรื่อง นรกสวรรค์มีจริง เรื่องบุญต้องทำไว้ ถ้าตายแล้วสูญก็เจ๊ากันไป แต่ถ้าตายแล้วไม่สูญ เราจะมีความสุขในสุคติโลกสวรรค์ กฎแห่งกรรม หรือกฎแห่งการกระทำ ทั้งทางกาย วาจา ใจ เป็นเรื่องที่เราควรศึกษาอย่างยิ่ง เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเรา เราคิด เราพูด เราทำ ล้วนมีผลทั้งสิ้น ศึกษาเอาไว้เราจะดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ปิดอบาย ไปสวรรค์ มีสุขในปัจจุบัน ดังนั้น อย่าไปสรุปว่า นรกสวรรค์เป็นเรื่องไกลตัว ไม่มีจริง มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะ แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเราเลย เพราะทุกการกระทำ มีผลโยงไปถึงภพภูมิหลังความตายทั้งสิ้น กฎหมายเรายังเลี่ยงได้บางครั้ง แต่กฎแห่งกรรมหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ในน้ำ บนบก ยอดเขา ในอวกาศ ดวงดาวต่างๆ ตราบใดที่เรายังมีกายและใจ มันจะติดตามตัวเราไปเหมือนเงาตามตัว ซึ่งจำเป็นจะต้องศึกษาเรียนรู้เอาไว้ อย่าไปสรุปว่านรกสวรรค์ไม่มี เพราะเราไม่เคยเห็น แล้วเราไม่เคยเห็นใครเห็น แล้วสรุปว่าไม่มีไม่ได้ เพราะบางอย่างที่เราไม่เห็น ไม่ได้แปลว่าไม่มี เพราะคนที่เขาเห็นมีอยู่ เหมือนคนตาบอดกับคนตาดีไปยืนกลางแจ้ง คนตาดีบอก ดูนั่นสิ ดวงอาทิตย์ คนตาบอดบอก ไม่มี เพราะว่าตัวเองไม่เห็น อย่างนี้ไม่ถูกต้อง และอย่าพูดว่า พิสูจน์ไม่ได้ แต่ว่าเพราะเรายังไม่ได้พิสูจน์ แล้วจะพิสูจน์ได้อย่างไร ก็ทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือง่ายที่สุดทำตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ที่ท่านสรุปมาว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ นั่นแหละ ทำอย่างนั้น แล้วเราจะได้รู้ ดังนั้น อย่าเพิ่งบอกว่าพิสูจน์ไม่ได้ แต่เพราะว่าเรายังไม่ได้พิสูจน์ อย่าเพิ่งรีบตาย ถ้ายังไม่ได้พิสูจน์ และต้องเผื่อเหนียวเอาไว้ ด้วยการละชั่ว ทำความดี ทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส พึงทำไว้เถิด ประเสริฐนัก สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด